แก้มือชา แก้มือชาเจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์ไม่มีชาไม่มีชา สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับมือมือนี่กับมือมันออกช้าช้ามันซาซาคล้ายๆว่าบ่มีความรู้สึกนะครับมือชามือชาส่วนมากมันเกิดจากการนาโตของเอ็นกระดูกที่มันไปกดทับเส้นประสาทไว้นะครับแล้วก็ที่ทำให้มือเฮานี่บ่บ่มีความรู้สึกคนที่เป็นส่วนมากก็สิอายุสี่สิบอัพขึ้นมาสิพาไปผ่อนไปคลายเอ็นตัวนั่นให้มันให้มันอ่อนให้มันนั่นนะครับเพื่อความรู้สึกของปลายมือปลายนิ้วนี่สิกลับขึ้นมาคือเก่าตามฉบับภูมิปัญญาผู้เฒ่าพาทำบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดไผเป็นกะน้ำก้นมาไปหาสมุนไพรก่อนต้นผักเสี้ยนผีนะครับดอกก็สีออกสีเหลืองออกต้องดอกสีเหลืองอย่างเดียวนะครับดอกผักเสี้ยนผีนี่นี่ก็สิลักษณะของหมากอ่อนของมันนะครับถ้าหมากแห้งหมากแก่ก็สิเป็นลักษณะนี้หักเอาเลยนะครับหักเอาเลย แล้วกะมาดังไฟ <laughs> นี่คนดังนะครับ <laughs> คนดังไฟนะครับนี่ <laughs> หม้อเด้อหม้อ <laughs> หม้อแล้วก็เทน้ำใส่นะครับน้ำเปล่านั่นนี่ครับ <laughs> โดยประมาณนะครับขั้นตอนการทำนะครับตามดีๆหายอีหลีผักเสียนผีนี่ทุกคนรู้แล้วเพราะว่าลงไปหลายคลิปก็หักเลยนะครับหักเป็นป้อมเลยนะครับบ่ต้องล้างก็ได้เพราะว่าอันนี้เราบ่ได้กินน้ำประมาณซ้ำนี่ผักเสียนผีประมาณกำหนึ่งนะครับหนึ่งกำมือหนึ่งกำมือใหญ่ใส่ลงไปเอากะเอามาต้มนี่เตาไฟนะครับต้มเลย นี่รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งผักเสียนผีเขาออกตัวยาแล้วเขาก็สิเติมด้วยเกลือเกลือธรรมดานะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือมากกว่านิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับกับปล่อยไว้ให้มันเดือดอีกโอ้ยหลอดมือ <laughs> ได้ที่เขากับปงเอ้ยฮ้อนโอ้ยฮ้อน <laughs> ปล่อยไว้จากพักหนึ่งถ้าแตะเบิ้งอยู่มันฮ้อนฮ้อนเกินไปกะใจเย็นๆวิธีแก้มือชานะครับเราทำแบบนี้เอามือจุ่มลงไปเลยนะครับโอ้อันนี้มันฮ้อนนะครับฮ้อน <laughs> ต้องต้องเอาน้ำอันนี้ค่อนข้างร้อนนะครับค่อนข้างร้อนไปจนถึงอุ่นทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแตะไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้เลยมันได้ที่แล้วเขาก็แช่เลยนะครับแช่แบบนี้นะครับ มันนี่ค่อนข้างร้อนนะครับก็สิอยู่จังซี่แหละนะครับเทียดจังซี่อยู่ประมาณจนกว่าน้ำอันนี้สิออกอุ่นนะครับจนกว่าสิอุ่นเลยเขาสิแตะอยู่จังซี่แหละนะครับแล้วก็ถ้ามันอุ่นแล้วเขาก็สิเอามือลงเต็มเต็มมือเลยนะครับแบบนี้นะครับถ้านิ้วตีนหรือว่านิ้วเท้ามันช้าก็เอาไปแช่ไปจุ่มได้นะครับแบบวิธีเดียวกันนี่แหละนะครับได้ทั้งมือทั้งตีน <laughs> อุณหภูมิมันได้เขาก็สิแค่ยังซี่นะครับแค่ไว้เลยนะครับก็สิสับยังซี่แบบนี้นะครับก็ทนห้อนจากน้อยควรทำมือละสองครั้งเช้ากะเย็นหรือย่างขี้ไล่กับไอ้เที่ยนึงหนึ่งถึงสองมือแรกนี่มันสิออกช้ามากกว่าเก่านะครับอันนี้อย่าไปตกใจนะครับเพราะว่าอันนี้มันกำลังอันนั่นกันอยู่มันมันมันกำลังสิขายกำลังไล่ไล่ความช้าความอันนี้ของนิ้วออกอยู่มือที่สามมือที่สี่ไปแล้วมันสิไอ้รู้รู้สึกเลยแหละว่าเริ่มสบายนิ้วแล้วเริ่มสิบช้าแล้วนะครับอันนี้ขอเวลาแค่เจ็ดวันหรือหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับก็สิหายหายช้ามือมือนี่หายช้าอีหลีนะครับสุดสิดีสุดสิเก่งเรื่องมือช้ารวมนิ้วตีนพร้อมนะครับก็อันนี้ดีเลยไม่ต้องไปหาผู้ใดทั้งสิ้นนะครับแค่หาผักเสียนพีสีไส้สดหรือไส้แห้งได้เบิดนะครับขอแค่ทำตามวิธีนี้รับรองว่าเจ็ดมื้อนี่ไม่มีชาอย่าลืมบอกต่อล่ะเพิ่นหายเฮาได้บุญสวัสดีครับ